สิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้เนี่ย ประชาชนคงได้เห็นพฤติกรรมการกระทำของนักการเมืองและพรรคการเมืองมากขึ้นนะ หลังจากที่มีกระแสข่าวว่ามีนายใหญ่มามีคนของพรรคการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องมาขอนั่นขอนี่ นะสั่งให้หยุดสั่งให้เบรกสั่งให้เจรจา นะเล่นใหญ่กันไม่ให้ขอขมาอะไรต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้น ทำ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็คงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของนักการเมือง พฤติกรรมการกระทำของนักการเมือง นะครับเห็นชัดเจนมากขึ้นฮะหลังจากลูกพีทนะฮะลูกนายกท้องถิ่นนายกเบี้ยวนะครับออกมาเคลื่อนไหวพยายามจะทำทุกอย่างหลังจากที่มีปัญหาลุงกับป้าขับรถเข้าชน นะโดนข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสคดีพรบการจราจรโดยรวมแล้วก็โดนไปทั้งหมด4คดี นะครับปรากฏว่าก็ มีคำสั่งเกิดขึ้นจากนายใหญ่จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ครับก็ผมว่าพี่น้องประชาชนทุกคนก็ได้ฟังกันแล้วนะว่ามันเป็นอะไรยังไงนะครับจริงๆเนี่ย ผมบอกให้นะถ้ามันอยู่เฉยๆเนี่ยมันก็คงไม่มีอะไรหรอกนะครับแต่ก็เราก็ต้องเอาซะหน่อยนะกีกี้ช่วงนี้โผล่มาก็ต้องจัดให้หายกีกี้หน่อยนะครับวันนี้นะคนที่ออกมาเรื่องนี้ที่เป็นริ้วหลงริ้วล้อต่างๆเนี่ยผมซัดหมดนะ ผมซัดหมดนะครับแล้วก็ ผมก็มองว่ามัน เอาส่วนตัวผมนะไม่ของจริงอะนะครับอย่างของจริงเนี่ยมีโอกาสเจอผมที่สภ.ลำลูกกาเนี่ยอยู่ในห้องก็ได้แต่ชะโงกมองผมถ้าไม่พอใจในสิ่งที่ผมทำเดินมาสิครับใช่ป่ะมาเลยต่อหน้านะขนาดคุยยังไม่กล้าเลยนะครับก็ ปล่อยเป็นไปตามสภาพนะครับผมก็เชื่อว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะเดี๋ยวเขาก็จะมีข้อมูลเชิงลึกอีกเยอะเลยครับนะที่จะดำเนินคดี นะก็เมื่อกี้ได้หลังจากออกจบรายการก็มีการพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ สิ่งหนึ่ง ที่เขากำลังแบบหาเลยตอนแรกคิดว่า มันเป็นเฟซปลอมหรือเปล่าวะที่มันโพสต์ภาพโพสต์ข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นของมันหรือเปล่าแต่เมื่อกี้รับแล้วว่าเป็นของตัวเองเดี๋ยวเขาก็เอาตัวนี้ไปประกอบ นะครับก็ รู้เรื่อง พอน้องเขาบอกเนี่ยก็กลัวเพราะว่า ห่วงครอบครัวเขา ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยหรือเปล่า นะเพราะว่า ก็มีการพูดในลักษณะเดียวกันว่าจะเยียวยาชดใช้อะไรอย่างนี้แล้วเนาะแต่ก็ยัง ไม่มีอะไรอ่ะ เนาะยังไม่มีอะไรที่เป็นรูปธรรมสำหรับเคสนี้เหมือนกันนะครับบอกว่าจะจ่ายตังค์แต่ก็ยังแบบไม่ได้จ่ายตังค์แล้วมันมีข่าวมาว่าเขาไม่รับ ค่าพยาบาลซึ่งเมื่อกี้เนี่ยญาติก็คุยกันโทรเข้ามาถามทีมงานเลยบอกว่าดูอยู่นะไม่ใช่เรื่องจริงนะครับไม่มีเลยคำว่าไม่รับไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะมาจ่ายตังค์มีแค่ขอพบ เท่านั้นเองครับเนี่ยแต่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมานะผมจะฝากทุกคนที่ติดตามดูข่าวติดตามเรื่องนี้นะ ทุกคนลองดูนะครับหลังจากที่ผมเข้ามาช่วยเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์อะไรกันบ้างมีกีกี้ปรากฏตัวออกมาเต็มไปหมดนะครับนะมีข่าวปลอมต่างๆนานาออกมาเยอะแยะมากมายนะมีข่าวต่างๆออกมาโจมตีผมนะซึ่งไม่ใช่เรื่องจริงด้วยนะ ลองถามสิครับถ้าเป็นตายายสองคนสู้เรื่องนี้ จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง นะส่วนตัวผมนะการที่มาเคสนี้ นะไม่ได้รู้สึกกลัวเลย รู้สึกดีด้วยที่ได้เข้ามาช่วยเพราะรู้สึกว่า ดีเว้ย รู้สึกดีถ้าไม่มีตายายไม่มีเราเนี่ย โหไม่รู้ว่าจะเจอกับอะไรบ้างนะครับ
ดูเหมือนสปปองเหมือนจะไม่ค่อยจะเผชิญหน้ากับพี่กัน เหมือนไม่อยากจะคุยอะไรกับพี่กันเลย
ครับ ครับ ก็เรื่องของมันเนี่ยครับนะของจริงอ่ะมันต้องต่อหน้านะพูดว่าเป็นของจริงอ่ะมันต้องมาต่อหน้าเว้ยไม่ใช่แบบว่า นะไปรับหลังมั่งไปนู่นไปนี่มั่งของจริงมันต้องต่อหน้า นะครับนะลูกผู้ชายก็ต้องนี่กล้านี่ไปเชิญหน้า นะผมก็พูดเสมอนะว่าผมเปิดโอกาส ให้ทางคู่กรณีมาเจอทางครอบครัวก็เปิดโอกาสให้เจอแต่ถามว่าการที่เขาเจอแล้วเขาขอถามคำถามเนี่ยมันจะไม่ได้เลยเหรอ อย่างที่เราเห็นน่ะ อย่างครอบครัวเขามีคำถามว่าถ้าไม่มีเจตนาทำไมล่ะถึง ไม่เรียกรถพยาบาล ถามแค่เนี้ย ก็เห็นมาล่ะไม่ตกเลยเพราะเอาลูกออกไปเลยอ่ะ เอาแล้วมันเป็นคำถามไม่ได้เหรอ อีกอย่างหนึ่งที่ไปนั่งอยู่ในรายการแล้วบอกว่าถ้าตาจอดก็คงไม่เกิดเรื่องแบบนี้ เอาอันนี้ครอบครัวเขาไม่มีสิทธิ์ถามเหรอว่าคุณรู้สึกผิดรู้สึกสำนึกจริงๆหรือเปล่า นะครับ ผมถามว่าวันนี้การที่คุณบอกว่าเขามายุ่งมากเกินไปหรือเปล่าเลยไม่ได้คุยกันคุณไม่ได้ลองมองอย่างอื่นเลยเหรอว่าถ้าผมไม่เข้ามาช่วยสองตายายจะเจอกับอะไรบ้างคุณลองดูในสิ่งที่ เนี่ยผมเจอกับตายายเจอวันนี้สิครับ วันนี้ตาพยายามถอดสายน้ำเกลือปฏิเสธการรักษา เพราะอะไร กลัว นะมีเนี่ยเห็นไหมมีคนออกมาปั่นว่ามีคนตั้งค่าหัวผมตาก็กลัวจะมีคนไปเอาชีวิตเขาถึงในห้อง ICU อย่างเงี้ยคุณลองคิดสิครับว่าถ้าไม่มีผมจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ถูกไหม วันนี้คุณเคบอกเข้ามายุ่งมากเกินไปคุณแค่ไม่ชอบหน้าผมหรือเปล่า คุณแค่ไม่พอใจผมหรือเปล่าคุณแค่หรือผมตั้งคำถามนะหรือคุณเป็นฝั่งของผู้ก่อเหตุหรือเปล่า ถูกไหม วันนี้ผมมาผมไม่ได้เรียกร้องอะไรที่ ตัวเขา ต้องแบบโหเป็นสุลต่านคุณต้องซื้อบ้านให้เขาหนึ่งหลัง คุณต้องซื้อ รถใหม่ให้เขาผมไม่เคยบอกเลยว่าคุณต้องทำ นะ ผมเอาแต่เนี่ยค่ารักษาพยาบาลคุณรักษาไป ส่วนรถ คุณก็ต้องมาบอกเขาว่าคุณจะทำยังไงจะซ่อมยังไงอะไรแบบไหนแต่ครอบครัวเขารู้สึกว่าถ้าซ่อมแล้วมันไม่เหมือนเดิมคุณจะมีวิธีการบริหารจัดการยังไงซ่อมแล้วมันคุ้มไหมคุณก็ลองคิดเอามาพูดคุยกับเขาสิ แต่ถ้าคุณบอกว่าวันนี้ จะขอเยี่ยมแล้ว ฉันก็จะมาแค่วิธีของฉันนะ อ้าวแล้วครอบครัวเขาอะฉันวันนี้ฉัน ไม่มีสิทธิ์พูดอะไรเลยชาวบ้านตัวเล็กๆไม่มีสิทธิ์อะไรเลย
ถอยนี่นายใหญ่นี่คือใครคะ
ก็คนที่มีอิทธิพลทางการเมืองแล้วกัน
มากที่สุดไหม
ก็มากในปัจจุบันเนี้ยในเมื่อมีผู้ใหญ่เตือนแล้วเนี่ย พี่ก็อาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าน้องสักไม่กี่ปี แต่ น้องจะว่าพี่เสือกก็ได้ แต่เป็นห่วงจริงๆบอกกูเป็นห่วงมึงจริงๆแค่นั้นเอง เป็นห่วง แล้วก็ยังอยากให้ มีอนาคตทางการเมือง จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้นะ เอาเป็นว่ามีคนโทรมาบอกพี่แล้วกันว่ามีคนรับงานแล้วมัดจำไปแล้วครึ่งหนึ่งมัดจำไปแล้ว500,000ไม่เชื่อพี่ก็ได้ ก็ให้ผบ.ตร.ไปตรวจสอบแล้วกันจะพิสูจน์ว่าพี่เต้พูดเรื่องจริงไม่จริงให้ไปถามทนายตั้มในคุก อย่าลืมนะเราชกเขาสุดทาง เขาก็ชกเราสุดทางเหมือนกันมันอยากเอาใจ FC อ่ะพี่เข้าใจ เพราะว่าคนไทยเนี่ยชอบดราม่าชอบกระบวนการยุติธรรมสุดทาง ชอบ ใครสักคนหนึ่งที่เป็นแบบปาวุ้นจิ้นน่ะมันคือในหนัง
ทนายอ่านเกมฝั่งพีทจะเดินเกมแนวไหนสิ่งที่คุณพีทกำลังทำอยู่ตอนนี้คือเขาต้องการให้ลุงกับป้าอภัยให้เขาจุดนี้เป็นจุดสำคัญที่สามารถทำให้เขาไม่ติดคุกได้ตั้งแต่เมื่อวานที่เอาพวงมาลัยจะไปกราบขอโทษลูกของลุงกับป้าแล้ววันนี้อีกไปโรงพยาบาลแต่งตัวหล่อเฟี้ยวเลยพกเงินไป2 ปึกจะเอาไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับลุงกับป้าเดี๋ยวนี้โรงพยาบาลเขารับโอนแล้วนะไม่ต้องไปธนาคารไปถอนเงินให้ยุ่งยากก็แค่ไปแต่ตัวก็ได้ แต่คุณพีทกลับพกเงินไป2 ปึก ลุงกับป้าเขาไม่ให้พบ คุณพีททำไงรู้ไหมครับเขียนจดหมาย ใส่กระดาษ A4 น้องพีทมาเยี่ยมแล้วนะครับวันนี้จะจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้แค่นั้นคือมันยังไม่พอนะครับมันต้องถ่ายรูปเก็บไว้ด้วยก็คือว่ากำลังยืนเขียนจดหมายอยู่มีเงินตั้งข้างๆ2 ปึกถามจริงว่าหวังผลอะไรเขาหวังผลให้คุณลุงคุณป้าไม่ติดใจเอาความเขาก็ถือว่าแบบฝั่งน้องพีทได้ชดใช้เยียวยาให้กับลุงกับป้าเรียบร้อยแล้วลุงกับป้าก็เห็นใจน้องไม่อยากติดใจเอาความอะไรอีกแล้วก็ไม่เป็นไรเรื่องขึ้นศาลก็อยากให้มันจบ แบบนี้พีทก็มีโอกาสที่จะได้รับการรอลงอาญาจากศาลแล้วก็ไม่ต้องติดคุกสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้พีทไม่ต้องติดคุกคืออะไรรู้ไหมครับคือการสำนึกผิด แต่คนเราเดี๋ยวนี้สำนึกผิดเราจะแบบผมสำนึกผิดแล้วนะครับมันไม่มีใครเชื่อมันต้องสำนึกผิดด้วยการอะไรนี่ไปคุกเข่ากราบขอโทษแต่บางครั้งมันยังไม่พอก็เกาะชายผ้าเหลืองกันไปเลยก็ได้นี่อาจจะบวชให้กับคุณลุงคุณป้าว่าน้องพีชสำนึกผิดแล้วเห็นไหมแบบนี้มันเป็นการสำนึกผิดที่มีรูปธรรมมีหลักฐานอยาก
ที่จะ ดำเนินการ
สั่งพี่ชายใคร
เขาไม่ได้ระบุชื่อค่ะ
แล้วนายใหญ่มีพี่ชายไหนตอนนี้อายุ75 76 78แล้วมั้ง
ใช่ค่ะเพราะว่าสังคมกังวลว่าคดีนี้มันจะมีการเมือง
ไม่ต้องกังวลครับรับประกันได้ก็ขอให้เจ้าหน้าที่ได้ว่าไปเมื่อ2 วันก่อนผมเจอท่าน ในงานเจอท่านรัฐมนตรีเจอท่านอธิบดี ผู้บัญชาการสำนัก งานตำรวจแห่งชาติแล้วก็แม่ทัพทั้งสี่เหล่านั่งอยู่ด้วยกันก็ได้พูดไปว่าเรื่องนี้ยังไงก็ว่ากันไปตามเนื้อผ้านะผมก็เคยสัมภาษณ์ไปแล้วว่าเรื่องนี้เราไม่เข้าไปเกี่ยวข้องก็ยิ่งบอกว่ามี พี่ชายเขาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเราด้วยเราก็ยิ่งต้องให้เกิดความโปร่งใสเพื่อให้คนอื่นได้รับรู้เพราะนั้นเรื่องนี้ไม่ต้องห่วงมันไม่มี จะใครจะมาสั่งแล้วท่านอยู่ข้างนอกท่านจะสั่งได้ไงนะฮะผมยังสั่งไม่ได้เลย ท่านควบคุม สำนักงานตำรวจเองยังสั่งไม่ได้
หนูเป็นแค่ผู้สมัครสอทอคุณพ่อหนูก็ไม่ได้ใหญ่โตมาจากไหนอ่ะเป็นแค่นายกเทศบาลนะลูกหนูเข้าใจผิดลูกกบน่ะมันใหญ่ในกะลาหนูเข้าใจกบใหญ่ในกะลาไหมอยู่ในกะลาอยู่ในเขตอำเภออยู่ในเขตตำบลหนูก็คิดว่าหนูใหญ่ครับกะลาแล้วเปิดโลกกว้างออกมาแล้วก็มันมีใหญ่กว่าเราเยอะลูกนะครับต้องพยายามเรายิ่งเราเป็นนักการเมืองต้องพยายามเป็นนอบน้อมถ่อมตน นอบน้อมถ่อมตนยกมือไหว้นะครับจริงใจนะครับไม่ได้เป็นหลานผบ.ตรลงตลหาอะไรหรอกนะครับ ก็รู้จักครับ ไอ้ตายผบ.ตรมันก็รู้จักคนเป็นหมื่นเป็นแสนคนนะครับ คนมาถ่ายรูปกับมันก็เยอะมันไม่ได้เป็นลูกเป็นหลานอะไรแต่มันเอาไปเบ่งใส่ตำรวจไงอันนี้เป็นข้อเสียหนูต่อไปก็เข้าหน้าผบ.ตรเขาไม่ได้แล้วมันไม่ได้เป็นหลานผบ.ตร แต่ว่าไอ้ตอนหลังนี่โอ้ยไปเรียกลูกพีชลูกแพทหาอะไรนะครับ พา พ่อ นอนตีนก่ายหน้าผากเลย นะ ไอ้นายกเบี้ยวนอนตีนก่ายหน้าผากเลยนะไอ้พีทเอ้ยมึง เวรกรรมจริงๆ กำลังจะเลือกตั้งกำลังจะเลือกตั้งอยู่แล้วนะครับอีกไม่กี่วันแล้วนะครับ เสือกมามีเรื่องมีราวอะไรอย่างนี้แล้วก็พ่อก็พยายามไอ้นายกเบี้ยวนี่มันก็พยายามจะออกมา ให้ข่าวว่า ยอมหมดทุกอย่างครับลูกผมผิดครับพร้อมจะชดใช้ค่าเสียหาย แต่เอ็งก็เสือกไปออกข่าว นะครับเข้าไปมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจพอยิ่งออกข่าวด้วยวัยหนูด้วยวัยยังวัยรุ่นอยู่27 28 29ยังอารมณ์ร้อนอยู่นะครับช่างภาพสื่อมวลชนเขา ก็อยากจะได้ข่าวอยากจะสัมภาษณ์หนูไปแสดงอารมณ์เกลี้ยวกล่อม นะครับ คง คิดว่าเขาตบหัวหนูเปล่าก็ไม่รู้ ไปอารมณ์เกลี้ยวกล่อมบอกผมเพิ่งไปเย็บหัวมา โอ้ยหนูเอ้ยนั่นรับรถทัวร์ขบวนใหม่เลยนะ อารมณ์ยังไม่ปกติยังอยู่ในอารมณ์โมโหอยู่ปล่อยให้พ่อพูดไปอย่างเดียวเถอะหนูเอากระสอบป่านเย็บปากเข้าไว้เลย นะครับ
ใช่จ้ะ
เทศบาล
อ่า
ธัญบุรี
จ้ะอ่า จะแบ่งเป็นเขตอย่างของเขาที่เกิดเรื่องนั้นมันก็อีกเขตหนึ่งของเรานี่มันก็อีกเขตหนึ่งแต่คือมันใช้ชื่อจังหวัดว่าจังหวัดปทุมธานีจังหวัดเดียวกันใช่ปะล่ะมันทำให้จังหวัดเรามันเสื่อมเสียอุ้ยมันมีแบบเหตุการณ์อะไรแบบนี้แบบนี้เกิดขึ้นกับจังหวัดปทุมได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วทางผู้หลักผู้ใหญ่เขาคือจะต้องมี
อืม
การจัดการอะไรต่ออะไรของมันให้มันเด็ดขาดขึ้นไปอะไรไม่ใช่ว่าเอาแล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วคือยังจะให้เขา มาลงนั่นต่อหรืออะไรต่อเงี้ยมันจะได้เหรออะไรเงี้ย ก็คือมีความสงสัยตรงนี้ว่ามันจะเป็นแบบนั้นได้ใช่ไหมล่ะ มันจะต้องมีการจัดการอะไรออกไปสักอย่างให้มันเด็ดขาดแล้วพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาแล้วเขาก็จะมาใช้บารมีของพ่อแม่หรือว่าคนใหญ่คนโตช่วยเหลือเขาอะไรเขาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่อ่ะ
คือวันนี้เมื่อเช้าผมมานะครับ ก็คือมีพี่น้องประชาชนมา เยอะแล้วมาที่อบจ.ผมก็ ยังไม่ได้สอบถามอะไรนะครับ แล้วก็เชิญตัวแทนขึ้นมาก่อน นะครับ เชิญตัวแทน5ท่านขึ้นมาพูดคุยกันก่อน ว่าที่มาเนี่ยต้องการยังไง แล้วเดี๋ยวผมจะลงไปพบ นะครับ แล้วผมก็พอรู้วัตถุประสงค์ก็ลงไปพบพี่น้องประชาชนก็ให้สอบถาม คือสรุป พี่น้องประชาชนชาวปทุมเนี่ย ที่เขามากันทั่วจังหวัดทั่วไป นะครับ แต่เขาไม่สบายใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเสียชื่อของคนปทุมที่มีพฤติกรรม แบบนี้ทั้งเหิมเกริมก้าวร้าวอะไรต่างๆเนี่ย นะครับไร้ อะไรไร้จิตสำนึก นะเขาก็เลย รวมตัวกันมา ผมก็ยืนยันไปว่าผมมั่นใจ นะฮะหลังเกิดเหตุ ท่านอนุทินท่านก็ออกมาพูดแล้วท่านรัฐมนตรีมหาดไทย ว่าไม่มีใครใหญ่ไปกว่า มหาดไทยไม่มีใหญ่ไปกว่ารัฐบาลไม่มีใครใหญ่กว่าตำรวจ ไม่มีอิทธิพลไหนที่จะมียิ่งใหญ่ นะเราฟังแล้วเราก็สบายใจ นะครับ ว่าผู้มีอำนาจรัฐเนี่ยไม่ได้ยืนอยู่เข้าข้างผู้กระทำผิด นะฮะแล้วประเด็นที่สองเขาไม่สบายใจที่ว่าการเมืองในธัญบุรีเนี่ยมันมีอิทธิพลมาแต่นมนาน นะครับมันเป็นของครอบครัวใดครอบครัวหนึ่ง นะมา10 กว่าปี นะครับแล้วทำให้ในจุดนั้นเนี่ยเป็นจุดที่ มันเป็นจุดบอด ทำให้พี่น้องประชาชนก็มาสอบถามว่าทำไม เหตุผลอะไรที่ผมถึงไม่ได้ครอบครัวคนรักปทุมในทีมงานเราเนี่ยถึงไม่ส่งลงแข่งที่ธัญญาผมก็ต้องตอบพี่น้องประชาชนเลยว่าเราไม่มีตัวเราจะส่งใครลงไปก็กลัวอิทธิพลไปหมด นะกลัวอำนาจเงินอำนาจอิทธิพลไปหมด
สอบถามนายกอะค่ะว่าไอ้เรื่องที่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนี่ยเขาจะมีวิธีจัดการแก้ไขยังไงมันทำให้ชื่อจังหวัดของปทุมธานีเสื่อมเสียเนี่ยค่ะคือแบบว่าคนทำผิดเขาก็ไม่ยอมรับผิดอะไรประมาณนี้มันก็ดูแล้วมันก็ไม่น่าจะเป็นแบบนั้นนะคะ ประเด็นเรื่อง คนคนหนึ่งที่ทำให้ชื่อเสียงของจังหวัดปทุมเสื่อมเสียค่ะ อยากจะให้นายกกำจัดพวกมาเฟียที่มันสทที่จะมาเป็นมาเฟียเนี้ยค่ะให้มันหมดไปคือไม่ใช่จะตัวเองทำผิดแล้วจะมาแบบว่าให้คนนู้นคนนี้ช่วยเหลืออะไรอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ค่ะคือแบบว่าอยากจะให้ตัวเองยอมรับผิด ไม่ใช่อาศัยบารมีพ่อแม่หรือ
ก็ปรากฏว่า มีคำสั่ง นะ มีการประสานงานนะ จาก พี่ชาย ของ แน่นอนฮะเจ้าเดิมนะเสียแป้งนะพี่ชายเสียแป้ง ก็มาทำการเจรจา ทำไมฮะต้องทำการเจรจาเพราะเสียแป้งเขาก็อยากจะเป็นรัฐมนตรีเพราะกำลังจะมีการปรับคณะรัฐมนตรี นะครับการเจรจาที่ว่าการยึกยักตอนแรกก็ถอยแล้วแต่ปรากฏว่ากระแสสังคม FC ไม่ยอมก็เลยกลับมาสู้เหมือนเดิมไม่กลัวอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ก็คงเห็นพฤติกรรมการกระทำก็ผมว่าดูแล้วคล้ายๆกับนะทนายตั้มนะไม่รู้จะจบเหมือนกันหรือเปล่านะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้เราได้เห็นพฤติกรรมของนักการเมืองและพฤติกรรมของพรรคการเมืองมากขึ้น ไม่ต้องบอกก็รู้ฮะกันก็ทำงานให้ใคร นะฮะ ไปไปมามาเกี่ยวข้องกับนักการเมืองและเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองบางคนว่าแป้งแป้งแป้งไม่รู้แป้งที่ไหนตรางูหรือเปล่านะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ ประชาชนคงได้เห็นนะใครจะผิดจะถูกใครจะขับรถชนใครไม่ชนรถใครคนไหนถูกขู่ฆ่าไม่ถูกขู่ฆ่าจะเก็บไม่เก็บก็แล้วแต่เนี่ย ผมเรียนว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้เนี่ย ประชาชนคงได้เห็นพฤติกรรมการกระทำของนักการเมืองและพรรคการเมืองมากขึ้นนะ หลังจากที่มีกระแสข่าวว่ามีนายใหญ่มามีคนของพรรคการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องมาขอนั่นขอนี่ นะสั่งให้หยุดสั่งให้เบรกสั่งให้เจรจา นะเล่นใหญ่กันไม่ให้ขอขมาอะไรต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้น ทำให้ไปไปมาเรื่องนี้ มันเกี่ยวข้องกับนักการเมืองระดับท้องถิ่น เกี่ยวข้องกับนักการเมืองระดับประเทศ นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ คำถามคือแล้วประชาชนจะอยู่ยังไง นะ ถูกนักการเมืองกลั่นแกล้งตอนไม่มีตำแหน่งโอ้ยยกมือไหว้หัวจดเท้า พอมีตำแหน่งขึ้นมาก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ย กดขี่เล่นงานใช้อำนาจรู้ไหมฉันลูกใครนะ ซึ่งเป็นวิสัยของนักการเมืองและพรรคการเมืองอยู่โดยตลอดนะ ซึ่งผมประชาชนนะผมไม่เคยเป็นนักการเมืองไม่เคยเล่นการเมือง ไม่เคยลงสมัครพรรคการเมืองใดๆทั้งนั้นนะครับทั้งท้องถิ่นและไม่ท้องถิ่น นะครับ กำลังมองว่าประชาชน กำลังไม่ค่อยสบายใจ ทำโพลมาประชาชนก็ไม่แฮปปี้กับการบริหารของนักการเมืองและพรรคการเมือง นะครับประชาชนโดยส่วนใหญ่ก็มองว่าประชาชน ทนไม่ค่อยไหวแล้ว นะครับจากเหตุการณ์เรื่องของทักษิณชั้น 14 นะครับเหตุการณ์ตึก ของสตง.นะครับเหตุการณ์ทุจริตคอร์รัปชันที่ขยายตัวเป็นวงกว้าง และก็เหตุการณ์สทร.ของทักษิณ เสือกไปทุกเรื่อง นะครับเหตุการณ์ที่สำคัญก็คือเป็นไวรัลเลย ก็คือนักการเมืองไปขับรถชนลุงกับป้าซึ่งเป็นประชาชน ไปแจ้งความก่อนด้วยซ้ำนะทั้งที่เป็นคนขับ หวังว่าจะได้เปรียบ แต่สังคมมาจับได้ คลิปหน้ารถจับได้ กล้องวงจรปิดจับได้ทุกอย่างจึงกลับตาลปัตรเป็นคนละทิศคนละทาง นะครับผมเรียนหุ้นส่วนนะครับว่าสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้น ตลอด 94 ปีที่ผ่านมาเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเมื่อประชาชนเสื่อมศรัทธา ต่อนักการเมืองทุกครั้งนะครับตลอด 94 ปีที่ผ่านมาตามมาด้วยการรัฐประหารนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เปิดใจ อภัยให้กันหยุดความร้าวฉานเริ่มต้นจากตัวเรา หยุดใส่ร้ายป้ายสีโทษใครเขาช่วยกันลบรอยร้าวเริ่มที่เราไม่ใช่ใคร มองออกไปก็คนไทยทางนั้นพูดภาษาเดียวกันเข้าใจกันง่ายๆรักกันเถิดลูกหลานเอ๋ยจำได้ไหมคำที่พ่อสอนไว้มีอะไรให้แบ่งปัน เปิดใจ อภัยให้กันหยุดความร้าวฉานเริ่มต้นจากตัวเรา หยุดใส่ร้ายป้ายสีโทษใครเขาช่วยกันลบรอยร้าวเริ่มที่เราไม่ใช่ใคร กลับมาเป็นคนไทยที่รักกันเหนือใต้กลางอีสานออกตกนั้นจงรวมใจ เป็นหนึ่งเดียวจับมือกันก้าวเดินไปตามรอยทางพ่อวางไว้ด้วยหัวใจที่พอเพียงเปิดใจอภัยให้กันหยุดความร้าวฉานเริ่มต้นจากตัวเรา หยุดใส่ร้ายป้ายสีโทษใครเขาช่วยกันลบรอยร้าวเริ่มที่เราไม่ใช่ใคร เปิดใจ อภัยให้กันหยุดความร้าวฉานเริ่มต้นจากตัวเรา หยุดใส่ร้ายป้ายสีโทษใครเขาช่วยกันลบรอยร้าวเริ่มที่เราไม่ใช่ใคร กลับมาเป็นคนไทยที่รักกันเหนือใต้กลางอีสานออกตกนั้นจงรวมใจ เป็นหนึ่งเดียวจับมือกันก้าวเดินไปตามรอยทางพ่อวางไว้ด้วยหัวใจที่พอเพียงเปิดใจอภัยให้กันหยุดความร้าวฉานเริ่มต้นจากตัวเรา หยุดใส่ร้ายป้ายสีโทษใครเขาช่วยกันลบรอยร้าวเริ่มที่เราไม่ใช่ใคร